สวัสดีจ้า หนูคือ Black Fat มาแล้วเจ้าค่ะ เรามาพูดในหัวข้อเรื่องงานศิลปะประเภทวิจิตรศิลป์กันต่อไปนะเจ้าค่ะ เมื่อพูดถึงงานประติมากรรมแล้ว หลายคนสับสนคำว่าประติมากรรมในภาษาบาลีจำไว้เลยว่าประติมากรรมหรือปฏิมากรรม มีความหมายในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะเหมือนกันเดะ แต่ท่านผู้รู้พบว่าคำว่าปฏิมาและปฏิมากร แปลว่ารูปเปรียบหรือรูปแทนองค์พระพุทธเจ้า อีกทั้งมองเห็นว่าเรื่องศาสนามีความสำคัญเป็นพิเศษโดยเฉพาะพุทธศาสนา จึงใช้คำว่าประติมากรรม เรียกผลงานศิลปะที่นำเสนอความคิดในเรื่องเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะ เช่น พระพุทธรูปปางลีลา พระพุทธรูปสมัยอยุธยาตอนต้น อยุธยาตอนกลาง อยุธยาตอนปลาย พระพุทธชินราช นี่แหละเจ้าค่ะ งานประติมากรรมที่เราพูดถึงกัน แล้วพบกันใหม่นะเจ้าค่ะ ไปละ บาย